หมอบี เผยคำทำนาย 100 ปี โรคระบาดเกิดขึ้นจริง ชี้พีคสุด 22 สิงหาคมนี้ พร้อมบอกจุดสิ้นสุด กลายเป็นที่สนใจอีกครั้ง กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณ นำมาเล่าสู่กันฟังเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้เป็นเรื่องราวของตำนานคำทำนายของผีในวังแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่ระบุไว้ว่าอีก 100 ปีข้างหน้า นับจากในอดีต จะเกิดโรคระบาดรุนแรงขึ้น ซึ่งตรงกับเดือนเมษายน ปี 2563 ที่ผ่านมาที่โควิด-19 เริ่มระบาดในประเทศไทย พอดิบพอดี นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่า โรคระบาดนั้นจะระบาดรุนแรงสูงสุด จุดสูงสุดในวันที่ 22 สิงหาคม ก่อนจะสิ้นสุดช่วงในเวลาเมษายน 2565 โดยหมอบีระบุว่า ผมก็รับฟังมา แต่มันดันมาเชื่อมโยงช่วงโควิด-19 ตอนนี้ อาจจะออกชื่อเป๊ะๆไม่ได้ แต่ถ้าใครไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ก็น่าจะเจอกัน เป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ เป็นวังของพระองค์หนึ่ง แต่ถ้านับเวลาความประหลาดมันอยู่ที่เวลานี้แหละ ซึ่งพระตำหนักนี้ถูกย้ายออกมาจากในวังหลวง และออกมาตั้งในสถานที่ที่หนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้หนึ่งมาประทับ และวางแผนจะสร้างพระราชวังขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งขออนุญาตใช้คำสามัญชน คือพระองค์ใช้ในการมาตัดผม อาบน้ำ ล้างตัว และพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่ และก็เป็นเรื่องของผีท่านหนึ่งที่จะดูแลรักษาพระองค์ท่านตลอด มันมีเรื่องราวแปลกๆตามเรื่องเล่าว่า เพราะจริงเท็จเราอาจอ้างอิงอะไรไม่ได้เลย ซึ่งการย้ายมาสร้างตำหนักนี้ เวลามันประมาณมีนาคมถึงเมษายน 2463 ซึ่งมันตรงกับช่วงเวลาที่โควิด-19 แพร่ระบาดอย่างเป็นทางการในปี 2563 ตามตำนานที่เคยได้ยินมา คือผีท่านนี้ที่ดูแลพระองค์อยู่ ให้เล่าให้ฟังว่าอีก 100 ปีข้างหน้าปี 2563 ในช่วงเวลาเดียวกันจะเกิดเรื่องโรคระบาดรุนแรง รักษายากฆ่าชีวิตคนไปมากมาย และไปพีคที่สุดก็คือ สูงที่สุดคือ 22 สิงหาคม 2564 นี้ เขาว่าอย่างนั้น เพราะตามบันทึกวันที่พระองค์เสด็จมาประทับคือ วันที่ 22 สิงหาคม 2563 ก็ 100 ปีบวกไปอีก1 ปี ก็จะพีคที่สุดในประเทศไทย พีคทุกอย่าง มันต้องใช้เวลาในอีกในระดับหนึ่ง และดีขึ้นในช่วงเมษายน 2565 มันแปลกดีที่ผีตนนี้มาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และได้สั่งให้เทวดาตนหนึ่งคุ้มครองประเทศ หลังจากผีตนนี้จะไม่อยู่แล้ว พอครบ100 ปีก็ให้เทวดาตนนี้มาช่วยปัดเป่า ตามคำทำนายที่เขาว่าแบบนั้น เพียงอีกประมาณเดือนหนึ่งเทวดาตนนี้จะมา และพำนักอยู่ที่พระตำหนักนี้ และจากนั้นค่อยๆดีขึ้น ซึ่งเขาบอกด้วยว่าวันที่ 8 เมษายน 2565 ซึ่งจะเชื่อได้น้อยแค่ไหน อันนี้ต้องรอ confirm อีกทีหนึ่ง เพราะเทวดาจริงๆ อาจจะหมายถึงวัคซีนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ ในบันทึกบอกไว้แค่นี้ เพราะผีตนนี้ก็ได้เสด็จตามพระองค์ท่านไป แต่ส่วนของบันทึกก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนบันทึกเอาไว้ ซึ่งเชื่อได้ขนาดไหนก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านตาเรามา เราก็เก็บมาเล่าให้ฟังต่อ ทั้งนี้ ชาวเน็ตต่างไปค้นหาข้อมูลและนำมาเปิดเผยต่อๆกันว่า ผีตนที่หมอบีกล่าวถึง อาจเป็นท้าวหิรัญพนาสูร ซึ่งเป็นเทพารักษ์ประจำรัชกาลที่ 6 ซึ่งศาลของท่านตั้งอยู่ที่พระราชวังพญาไทท้าวหิรัญพนาสูร หรือท้าวหิรัญฮู เป็นเทพที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติในทางที่ดีงาม คอยติดตามป้องภัยอันตรายไม่ให้มากล้ำกลายรัชกาลที่ 6 และข้าราชบริพารที่อารักขา มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ ดุร้ายน่าเกรงขาม แต่ในยามปกติเล่ากันว่า ท่านท้าวหิรัญฮู เป็นเทพที่มีรูปงามเลยทีเดียว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรงสื่อกับบรรดาโอปาติกะ หรือวิญญาณได้บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหาท่าน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา จึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่ 6 ในทางเร้นลับไม่น้อยในเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูร เทพผู้อารักขารัชกาลที่ 6 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยร.ศ. 126 ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองลพบุรี เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ ในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง ผู้ตามเสด็จท่านหนึ่งได้นิมิตฝันประหลาด เห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่โตมาหา บอกว่าชื่อหิรัน เป็นอสูรชาวป่า ที่มานี้จะบอกว่า ตั้งแต่นี้เขาจะคอยตามเสด็จล้นเกล้า ไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใด เขาจะคอยดูแลและรักษาระวังภัยให้ ไม่ให้เกิดกับพระองค์ท่านได้ เมื่อทรงทราบเหตุการณ์ในฝัน จึงทรงพระราชดำรัสให้จุดเทียน จัดเตรียมอาหารเซ่นสังเวย ท้าวหิรัญฮู ในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันที และทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนใด ในเวลาค่ำถึงยามเสวย พระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเซ่นสังเวย ท้าวหิรัญฮูทุกครั้งไป ย้อนหลังไปในอดีตกาลที่ผ่านมา ถึง 90 ปี ครั้งกันนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปประพาส ณ มณฑลพายัพ โดยขบวนรถไฟหลวง ครั้นถึงจังหวัดนครสวรรค์ ก็เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนเรือพระที่นั่ง ไปขึ้นบกที่จังหวัดอุตรดิตถ์ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนิน โดยทรงม้าต่อไป ซึ่งในครั้งกันนั้น อุตรดิตถ์และดินแดนทางฝ่ายเหนือ ยังมีสภาพเป็นป่ารกชัน อุดมสมบูรณ์ด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ และเกลื่อนกลนด้วยลำสัตว์น้อยใหญ่ ไม่ปรากฏถนนหนทางดังเช่นปัจจุบัน ใช่เพียงหมู่สัตว์ร้ายและไข้ป่า ที่ขึ้นชื่อลือชาว่าน่าหวาดกลัวน่าสยดสยองเป็นที่สุดเท่านั้น ความเงียบสงบของไพรพฤกษ์ ความมืดครื้นของดงดิบ และก็มีผลที่สั่นคลอนประสาทของผู้ที่เป็นข้าราชบริพารที่ว่าแข็ง ให้หวั่นไหวได้อย่างน่าประหลาด เรื่องภูตผีปีศาจเป็นเรื่องที่ฝังรากลึก อยู่ในจิตใจของคนไทยมาช้านาน ไม่อาจบอกได้ว่าเริ่มมาจากครั้งไหน ทว่ายังมีอิทธิพลเรื่อยมาทุกรุ่นทุกคนจนถึงทุกวันนี้ ผู้ตามเสด็จในขบวนทั้งหลายก็ยังมีความเชื่ออย่างนี้เช่นกัน ด้วยความวิตกในจิตใจและความบอบบางของร่างกายอย่างชาววัง จึงได้มีผู้ล้มป่วยในไข้ป่าอยู่เป็นอันมาก วันหนึ่งของการเดินทางเมื่อพลบค่ำ ข้าราชการที่ตามเสด็จไปด้วย ก็จัดเตรียมพลับพลาเป็นที่ประทับในป่า ถวายสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ดังเช่นที่เคยปฏิบัติมาในราตรีนั้นเอง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้ทรงสุบินนิมิต เห็นปรากฏแก่พระสายพระเนตร เป็นบุรุษชาติผู้หนึ่ง ปรากฏด้วยรูปร่างที่ใหญ่โต และกล้ามเนื้ออันล่ำสันบึกบึน มีผิวกายคล้ำ เยี่ยงคนกล้ำแดด ที่ตัวนั้นมิได้สวมเสื้อ คงนุ่งผ้าเตียว มีลายเชิงสีแดงคาดรัดเอวอย่างงดงาม ร่างกายล้วนเต็มไปด้วยอาภรณ์สูงค่าประดับองค์ บนศีรษะครอบไว้ด้วยชฎา เป็นเครื่องบ่งถึงภพภูมิที่ไม่ใช่ธรรมดา บุรุษลึกล้ำผู้นั้น ย่างกายเข้ามาอย่างองอาจผ่าเผย ทว่าแฝงไปด้วยความอ่อนน้อมในทีเดียว เมื่อร่างอัศจรรย์มาหยุดยืนอยู่เบื้องปลายแท่นพระบรรทมแล้ว ก็ยกมือขึ้นประนม แล้วกราบบังคมทูลด้วยเสียงที่อ่อนโยน ลุ่มลึกขึ้นว่า ข้าพระพุทธเจ้าชื่อฮู เป็นอสูรชาวป่าที่ยึดมั่นอยู่ในสัมมาปฏิบัติ มีความเสื่อมศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์ และขอถวายตัวเพื่อเป็นข้าบริพารคอยรับใช้ และจะติดตามเสด็จไปด้วยทุกหนทุกแห่ง เพื่อพิทักษ์เบื้องพระยุคลบาท มิให้ภัยอันตรายมาล้ำกล้ำกลายพระองค์